สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ คลิปนี้มาดูน้องแมวกินหญ้าค่ะ นี่ค่ะ หญ้าเขียวๆตอนเช้าๆตัดมาให้น้องแมวกินค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ นี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ กินเยอะๆลูก ดูภาพบรรยากาศ ภาพบรรยากาศน้องแมวค่ะ เข้าไปกินหญ้า น่าจะเข้าไปนอนด้วยค่ะ <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ เอา ทางนี้ล่ะคืออะไร ทางนี้คืออะไรคะ นอนเลยลูกนอนเลยค่ะ กินด้วยนอนด้วยเลยลูก พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ